ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงานการเงิน ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ คุณคิดไหมว่ามันอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตา หรือเป็นสิ่งปลอมๆที่มาหลอกคุณเท่านั้น และการที่เราจะเป็นอิสระ เราจะต้องทำอย่างไรที่เราจะเป็นอิสระจากปัญหาเหล่านี้ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการนพเสกรัก สำหรับคลิปในวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปลดล็อกทุกปัญหา การแก้ไขทุกปัญหา และมีวิธีการเชื่อมต่อพลังงานอะไรที่ทำให้เราปลดล็อกจากปัญหาต่างๆได้ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้น ทุกวันนี้คนเรามันเกิดมา ทุกคนเกิดมาล้วนเกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาไหม เกิดมาเพื่อรู้จักความทุกข์เท่านั้นเอง แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันเป็นสิ่งลวงตาเราหรือเปล่า มันเป็นสิ่งลวงใจเราหรือเปล่า แล้วเราควรเชื่อมต่อพลังงานยังไง เราควรมาทำความเข้าใจเพื่อให้เราอิสระจากปัญหาเหล่านั้น และคุณเชื่อไหมว่าการที่เราจะเป็นอิสระ เราไม่ต้องวิ่งเข้าไปหาภายนอกเลย ไม่ต้องไปหาวัตถุภายนอก หรืออิงกับผู้ใดหรือใครๆเลย แต่ว่านะ มันเป็นการที่เรากลับมาพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริงมากกว่า แล้วคุณจะเข้าใจนะว่า การทำงานภายในและภายและภายนอกเนี่ยควรเป็นสิ่งที่คู่กัน อะไรคือรากของปัญหา อะไรคือแก่นของปัญหา ต้นตอหรือว่าจุดกำเนิดของปัญหานั่นเอง ก็ถ้าเกิดจะมีพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ต้องขออภัยนะ ทุกคนมีประสาทสัมผัสทั้งห้าเหมือนกันหมด มีอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลงเหมือนกันทุกคน ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ ต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้น มันก็มาจากจุดกำเนิดที่เป็นตัวเรานั่นแหละ แล้วก็ตราบใดนะ ที่เราเนี่ยยังมีลมหายใจ ปัญหานะคุณมันไม่มีทางหมดหรอก หลายคนเลยเลือกที่จะใช้วิธีที่จะจบปัญหา ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีใดก็ตาม และคิดว่ามันจะจบ แต่จริงๆแล้วนะ มันไม่ใช่เลยคุณ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การแก้ปัญหาที่ตัดเพียงสภาวะภายนอกเนี่ย มันไม่ได้ช่วยได้อย่างแท้จริงเลยล่ะ แต่การที่เราอ่ะกลับเข้ามาเข้าใจจิตวิญญาณของเรา ซึ่งก็คือไอ้ตัวตนหรือต้นตอของเรานี่แหละ เป็นการปลดปล่อยอิสรภาพ หรือเป็นการแยกนะ เรากับปัญหาให้เป็นคนละส่วนกัน ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้พบเจอชีวิตแบบใหม่ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเอง อันนี้บางส่วนก็มาจากประสบการณ์นะ เพราะว่าหลายคนนี่แหละที่คิดว่าทุกข์มันเกิดแล้วก็เราก็ไปจมอยู่กับความทุกข์ เรามาค่อยๆเจาะลึกกันไปเรื่อยๆ เพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจจิตใจของตัวเองมากขึ้น ตามไปด้วยกันนะ เราเข้ามาสู่สิ่งที่ควรเชื่อมต่อและต้นตอของปัญหาที่แท้จริง ตอนที่เรามีปัญหาเนี่ย ตอนที่เราเจอมันเนี่ย มันจะเสมือนจริงมาก มันแบบสมมตินะคุณเคยคิดนี้ไหม มันเหมือนว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการเงิน เฮ้ย เงินมันจะหมดจากบัญชีแล้วจริงๆนะ มันเหมือนกับว่าคนที่เรารักเนี่ย เอ้ย ทำตัวไม่น่ารักจริงๆนะเนี่ย มันเหมือนกับว่าชีวิตเราเนี่ยถูกต้องที่จนมุมแล้วจริงๆ คุณน่ะเคยพูดแล้วก็รู้สึกแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าล่ะ ไอ้ความเหมือนว่านี่แหละ ไอ้ความเหมือนว่าแล้วลงท้ายจริงๆนี่แหละ ที่มันกระทบจิตใจ ทำให้เราเนี่ยใจเต้นมือสั่นน้ำตาไหลกระวนกระวาย เฮ้ย ฉันจะไปทางไหนดี เฮ้ย ฉันมืดแปดด้านไปหมด ใครที่มีสภาวะแบบนี้บ้าง ทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านสภาวะแบบนี้ เพราะทุกคนที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน สามสิบสองประการ ทุกคนต้องเคยผ่านอารมณ์เหล่านี้ แล้วเราลองมานึกดูนะว่า ที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้คำว่าจริงๆอ่ะ มันจริงจริงๆ หรือแค่คิดว่ามันจริง ส่วนใหญ่ยังไงรู้ไหมคุณ เรามักคิดว่ามันจริง เราต้องเจอแบบนั้นจริงๆ มันมืดแปดด้านจริงอ่ะ เรามีปัญหาความสัมพันธ์จริงๆ มันดูแบบมันจริงมากๆอ่ะ จนเรารู้สึกว่ามันไม่มีทางออกแล้ว มันอาจจะยังไม่เกิดนะคุณ แต่เรามัน มันแบบมันเสมือนจริงมากๆ จนเรารู้สึกมันไม่มีทางออก แต่อยากให้ทุกคนย้อนกลับมามองนะว่า ผลทุกผลของต้นไม้ที่มันออกมา มันเกิดมาจากอะไรคุณ มันเกิดมาจากรากถูกไหม ถ้าไม่มีราก ไม่มีลำต้น ไม่มีใบ ผลนั้นมันก็ไม่เกิดถูกไหมคุณ และผลทุกผลเนี่ยมันก็มาจากรากทั้งนั้น แล้ววันนี้ปัญหาไอ้เจ้าปัญหาไอ้เจ้าอุปสรรคที่เราเจออยู่เนี่ย ดูมันที่มันดูดูมันขัดขวางการเจริญเติบโตของเรา ความก้าวหน้าของเราเนี่ย มันมาจากเมล็ดพันธุ์ที่เราหยอดเอาไว้ใช่หรือเปล่า และเราก็ยังได้รับผลของปัญหาเหล่านั้นอยู่ มันคือสิ่งที่เราทำขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นวันนี้หากเรายอมรับความจริงที่ว่า ไอ้เจ้าผลเนี้ย มันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว ชีวิตของเราตอนนี้ที่เราทำทุกวันนี้มันไม่ได้ส่งผลที่ดีขึ้นกับตัวเราแล้ว ไอ้พฤติกรรมแบบเดิมคิดแบบเดิมทำแบบเดิม ยังไงนะคุณ สุดท้ายมันก็ยังได้ผลลัพธ์แบบเดิม กลับมาสู่จุดนี้เห็นไหม การเปลี่ยนพฤติกรรม อยากให้ทุกคนยอมรับให้ได้ว่าทุกวันนี้ถ้าสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ความรัก ถ้าคุณทำแล้วมันยังไม่มีอะไรดีขึ้น อยากให้คุณมองนะว่าโอเค เมื่อปีที่แล้วมันอาจจะดี เมื่อห้าปีที่แล้วมันอาจจะดี หรือเมื่อเดือนที่แล้วมันอาจจะดี อยากให้คุณดูปัจจุบัน คนคนนี้หรือในเรื่องความสัมพันธ์ คนคนนี้ที่คุณคบอยู่ เดือนที่แล้วเขาเป็นคนนั้น มันผ่านไปแล้ว คนนั้นผ่านไปแล้วคุณ แต่คนตรงหน้าคุณ มันคือของจริง การแสดงของเขา มันคือของจริงคุณ สิ่งที่เขาแสดงกับคุณ มันคือของจริงคุณ เรากลับมาที่รากหรือแก่นของเราดีกว่า มาดูว่าปัญหาเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดเพราะเรามีปัญหากับภายนอกจริงๆ หรือเราอ่ะมีปัญหากับภายในตัวเอง อย่างตัวเราเองอะนะ เราจะพบว่าปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่เรามีปัญหากับตัวเองคุณ ลองนึกดูดีๆนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ ไอ้ทำไม เอ้ามันยังไงมันมีปัญหากับตัวเอง คือเรามีปัญหากับความคิดตัวเอง เราก็เลยทุกข์ เรามีปัญหากับความรู้สึกตัวเอง เราก็เลยตีมันกับตัวเองเนี่ยสับสนไปหมด เรามีปัญหากับความทรงจำของตัวเอง เราเลยไม่อยากที่จำสิ่งเหล่านั้น ไม่อยากจำอันนี้ เลือกที่จะจำอันนี้ ไม่อยากจำอันนั้น ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดกับตัวเราเนี่ยมันน้อยมากนะ ที่จะเป็นปัญหาจากภายนอก ส่วนใหญ่เป็นอะไร เป็นปัญหาที่เกิดจากภายในคือตัวเราเองน่ะ ซึ่งเจ้าปัญหาภายในนั้นน่ะ มันมาจากการที่เราเข้าใจผิดล้วนๆเลยนะ ถ้าวันนี้นะ เราลองเปลี่ยนความเห็น เปลี่ยนความเข้าใจ เข้าใจถึงจิตใจตัวเราเอง เข้าใจถึงจิตวิญญาณของตัวเราเอง ปัญหาที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหา มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ เราอยากจะนำคุณค่อยๆไขปัญหาและเจาะลึกไปด้วยกัน อยากให้คุณค่อยๆเดินทางไปด้วยกัน เพื่อคุณจะสำรวจใจตัวเอง สำรวจปัญหาที่มันเกิดขึ้น เมื่อมีปัญหากับความคิดตัวเองเนี่ย ทำให้เราเนี่ยยังไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง ถูกไหม ไม่ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองสักที ไม่กล้าที่ทำอะไร เรามีปัญหากับอารมณ์ตัวเอง เราเลยเหมือนว่า เฮ้ย เราต้องรอก่อนนะ รอให้อารมณ์ดีก่อนนะ รอให้ฉันมีอารมณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวฉันค่อยทำ เคยเป็นกันไหม อ่ะ แน่นอน เราคนหนึ่งแหละที่เป็น ก็คือ ความจริงอ่ะ ขอซ่อนความจริงที่เจอไว้ก่อน แล้วเราก็จะทำตัวเราให้เล็กๆ เหมือนไปอยู่มุมห้องเนี้ย เก็บความจริงไว้ซุกไว้ใต้พรมก่อน ทุกอย่างมันเพราะเรามีปัญหากับรากของเรา ซึ่งก็คืออะไรคุณ ซึ่งก็คือจิตของเราเอง การเข้าใจผิดด้วยความคิดของเราเอง มันทำให้เกิดปัญหาขึ้น พออารมณ์ไม่ดี บางทีนะคุณเราก็โทษตัวเอง ฮะ คิดไม่ดีก็คิดนะ เอ้า ทำไมเราถึงคิดแบบนี้เคยเป็นไหม เฮ้ย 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 เรากำลังจะคิดลบ เรากำลังจะคิดไม่ดีนะ เฮ้ย ฉันอยากคิดดีนะ ไม่เอา ไม่เอา อย่าไปคิดอย่างนี้ ฉันอยากคิดดี เวลามีความทรงจำแย่ๆขึ้นมา เฮ้ย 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 ฉันไม่อยากจำมันได้อะ นั่นแสดงว่าเรากำลังวิ่งหนีตัวเองมาตลอด ปัญหามันไม่มีทางจบสิ้น เพราะเราไม่ได้ไปแก้ที่ราก เราไม่พอใจผลอันนี้ เราก็เก็บผลอันใหม่ เราไม่พอใจในลำต้นนี้ เราไม่พอใจในอาชีพนี้ เราก็หางานใหม่ ยิ่งวิ่งหนีมากเท่าไหร่ ยิ่งเจอมากเท่านั้น จำไว้นะคุณ เพราะมันเป็นการแก้ปัญหาที่มันไม่จบไม่สิ้น แล้วเราจะจะเจอกับสภาวะอารมณ์ผู้คนเหตุการณ์ซ้ำๆย้ำๆตอกย้ำเข้าไปในใจของเราเข้าไป และนี่แหละคุณมันจะทำให้เราหาทางออกไม่เจออยู่เสมอๆ ความคิดแบบมันมืดแปดด้าน เราพยายามพึ่งวัตถุภายนอก เพราะคิดว่ามันจะสว่าง แต่สุดท้ายมันก็กลับมาเจอความมืดแปดด้านอีกรอบหนึ่ง เอ้าสว่างแป๊บๆ เอ้าฉันกลับมาดาวอีกแล้ว ฉันกลับมาสู่ความแบบความจมปลักอีกแล้ว แล้ววิธีการเคลียร์ล่ะ วิธีการเคลียร์เพื่อให้ปมที่เราเข้าใจผิดน่ะ ให้เราสบายจิตสบายใจเงี้ย เราจะทำยังไง เราทุกคนนะคุณเข้าใจผิดกับชีวิตตัวเองมาตลอด ใช้คำว่าเราส่วนใหญ่แล้วกัน เราส่วนใหญ่เข้าใจผิดกับชีวิตของตัวเองมาตลอด เราเข้าใจผิดกับการเงินของตัวเองมาตลอด เราเข้าใจผิดกับตัวตนข้างในของเรามาตลอด สิ่งหนึ่งที่เราควรมีอันดับแรกถ้าคุณอยากจะเคลียร์คัดตัวเองนะ สิ่งหนึ่งที่คุณควรมี สิ่งแรกเลยก็คือ คุณต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง มันเป็นคุณสมบัติแรกที่คุณควรมี ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะพยายามหลอกตัวคุณเอง พยายามใช้เครื่องมือทั้งแหล่ อ่า ทั้งหลายทั้งแหล่มาหลอกตัวเองยังไงก็ตาม พยายามพูดคนละอย่างกับที่ตัวเองรู้สึก พยายามหลบหนีอารมณ์เสีย เพื่อ เอ้ย ไม่เอาฉันไม่เสียฉันดีดีกว่า กดข่มความรู้สึกภายใน วันนี้คุณ คุณต้องเปิดใจยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้นในสภาวะจิตของเรา ถ้าคุณอยากบำรุงรากคุณให้แข็งแรง แล้วคุณเนี่ยยังไม่เคยเอาขยะมันออกจากพื้นดินคุณเลยอะ คุณยังไม่กล้ายอมรับว่า เฮ้ย เนี่ยมันคือยาพิษนะ เนี่ย แล้วมันยาพิษเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วมันซึมไปในรากในใจของคุณจริงๆ เหมือนคุณไม่เห็นมันน่ะ คุณก็จะเอาออก มันออกมาไม่ได้ถูกไหม ขยะถ้าคุณเห็นแล้วคุณไม่เก็บ มันก็คือขยะที่มันสะสมอยู่ ถูกไหม หลังจากนี้นะคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณบอกตัวเองว่าเราจะขอเป็นเพื่อนกับคนคนนั้น เป็นเพื่อนกับตัวเองเนี่ยแหละ ที่จะพูดความจริงกับตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเอง เราคิดดีเราก็กล้าที่จะพูดว่าเฮ้ยเราคิดดีนะ เราคิดไม่ดีเราก็กล้าที่จะพูดว่าเฮ้ยเราคิดไม่ดีนะ พูดกับตัวเองคุณ เราอารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดีในตอนนี้ เราก็กล้าที่จะพูดบอกตัวเอง สิ่งเหล่านี้คุณ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะ แล้วก่อนที่เราจะแก้ไขปัญหา เราต้องยอมรับมันก่อน ไฟอะคุณ มันเกิดนะเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ยอมรับ แล้วเราเอามือไปแหย่มันไปเล่นกับมันอะ มือเราเป็นไง มือเราก็โดนลวกถูกไหม สุดท้ายเป็นไงคุณ มันเป็นแผลเป็น คุณมองไม่รู้หรอว่าสิ่งนั้นเป็นไฟ คุณแค่ไม่ยอมรับมันหรือเปล่า แต่คุณยังหลงไปเล่นกับมัน ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรายอมรับ ก็มาต่อด้วยที่ว่า สมมติถ้าคุณยอมรับแล้วนะ ว่าเออปัญหาเป็นยังไง รู้สึกยังไงกับปัญหานี้ มีความทรงจำอะไรกับปัญหานี้บ้างไหม สิ่งนี้มันคือการที่เราชี้แจงกับตัวเอง ชี้แจงกับตัวเองให้มันชัดเจน เคลียร์คัด ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันส่งผลอะไรต่อจิตใจเราบ้าง ขั้นตอนนี้คุณมันจะทำให้เราไม่มีปัญหากับตัวเอง เพราะคนส่วนใหญ่ตีกับตัวเองคุณ ไม่ใช่ตีกับคนอื่นหรอก มันตีกับตัวเองนี่แหละ ก่อนหน้านี้เราอาจจะมีความคิดแบ่งเป็นสองฝั่ง เช่นว่านะ เออ อย่าพูดเลย อย่ารู้สึกเลย เก็บเอาไว้เถอะ กับอีกฝั่งนึงก็คือ พูดมันออกไปเลย คิดแล้วรู้สึกยังไงก็พูดออกไปเลย ถ้าเรายอมรับล่ะ ถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วเรายอมรับความคิดตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง มันก็จะจะฝั่งเดียวก็คือการพูดออกไป ถูกไหม การพูดความจริงอะคุณ มันจะทำให้ตัวเรามันรู้สึกมัน มันมี power มันมีพลังขึ้นมา แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราพึ่งพาตัวเองได้นะ ถ้าเรายังหลอกยังปิดบังตัวเอง เราก็จะพึ่งพาตัวเองไม่ได้ เมื่อเรายอมรับปัญหาจากภายนอก มันจะไม่สร้างผลกระทบกับตัวเราเลย ยาพิษภายนอกคุณ มันจะไม่ซึมเข้าไปในจิตใจหรือรากของเรา คุณจะรู้ว่า เฮ้ย นั่นมันคือยาพิษนะเว้ย เฮ้ย นั่นมันคือไฟนะเว้ย คุณจะไม่นำยาพิษเนี่ยมันมาเข้าปากคุณมากกว่านี้อีกแล้ว ที่ผ่านผ่านไปแล้วนะ เพราะคุณเห็นมาแล้ว คุณรู้มาแล้วว่า ยอมรับแล้วว่ามันคือยาพิษ คุณยอมรับมาแล้วว่ามันคือไฟ คุณจะไม่เอามือไป ไปแหย่มันไปเล่นมัน นี่แหละคุณคือผลของการยอมรับแล้วก็ซื่อสัตย์ ก่อนหน้านี้เนาะ เรามักจะนึกกันยังไงว่า เรามักจะนึกกันว่า ตัวเราเองกับปัญหาหรือไอ้เจ้าอุปสรรคต่างๆ มันคือสิ่งเดียวกัน มันแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้ แต่เราก็จะนึกได้เองนะว่า เราก็คือเรา นะ เราก็คือเรา หลังจากที่เราแบบยอมรับตัวเองแล้วนะ นะ จากเมื่อก่อนที่เราคิดว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคไอ้ตรงเนี้ยกับตัวเราเองมันคือสิ่งเดียวกัน มันแยกออกจากกันไม่ได้ แต่พอเราผ่านจุดที่ยอมรับมาแล้วเนี่ย เราจะนึกได้เองว่าเราคือเรา ปัญหาคือปัญหาจริงๆ แล้วมันแยกจากกันนี่หว่า เฮ้ย เราจะไม่ก่อไฟในใจเราเพิ่ม ไฟภายนอกคุณ มันร้อนอยู่แล้ว อย่าก่อไฟภายในใจเราขึ้นมาอีก อย่าสุมไฟขึ้นไปอีก ถูกไหม ไฟภายนอกไฟในใจเราก็มีอยู่แล้ว คุณจะเอาไฟภายนอกมันเข้ามาทำไมอีก เมื่อเรามีสติเรารู้ตัว เราจะค่อยๆคิดได้ว่าปัญหามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนี่หว่า แต่มันใหญ่เพราะว่าเราไปคิดไง เราเอาใจเอาอารมณ์เราไปเล่นกับมันไง เมื่อเรารู้เราจะเริ่มมีอิสระจากปัญหา และปัญญาเราคุณมันจะเริ่มเกิดขึ้น ที่เราคิดอ่ะ เฮ้ยมันจริงไหมวะ หรือเป็นความคิดที่เราปรุงแต่งขึ้นมา และส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นความคิดที่เราปรุงแต่งขึ้นมาซะด้วยสิ ดังนั้นนะคุณ ดูอารมณ์ตัวเองนะ ดูอารมณ์ตัวเองให้ดี และไม่มีปัญหากับอารมณ์ตัวเอง แต่อยู่กับปัญหา อยู่กับอุปสรรคเหล่านั้นตามความเป็นจริง เมื่อเรามีสติกับอารมณ์ความรู้สึกของเรายอมรับตรงเนี้ย ยอมรับอารมณ์ความรู้สึกของเรา ให้เราเชื่อมต่อณนาทีหน้าที่เราแบบยอมรับแล้วว่า โอเค เรา separate นะ เราแบ่งแยกนะ นี่คือตัวเรา ปัญหามันคือตัวปัญหา ให้เราเชื่อมต่อกับพลังงานที่ควรเชื่อมต่อ ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือพระรัตนตรัยนะ ซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์ อันนี้เราจะบอกกับคนที่ใกล้ตัวเราว่า ให้นึกไว้เลยว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐแห่งตัวข้าพเจ้า หรือใครที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ให้พูดกับตัวเองว่า ขอพลังแห่งการตื่นรู้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอพลังแห่งสัจธรรมความจริงจงเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอพลังแห่งคุณความดีจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ขอพลังแห่งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า การที่เรากลับมาที่จิตเราเนี่ยนะ กลับมาที่จิตเรานะ อือหือ เราจะไม่มีปัญหากับความคิด จะไม่มีปัญหากับอารมณ์ ไม่มีปัญหากับความทรงจำของเราเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปเลย แต่เรารู้ตัวอยู่ อ่ะ ก็ถือว่าเราโอเค คือรู้ไง รู้ว่ามันมาเรารู้ตัวเราโอเค แต่ถ้าสิ่งนี้มันจะเกิดแล้วเราไปกดมันเอาไว้สิ เราไม่กล้าพอที่จะยอมรับความจริง เราไม่กล้าพอที่จะให้ความคิดอารมณ์มันออกมาตามธรรมชาติของเขา ถ้าเรากด เราก็ต้องกดและข่มแบบนี้ไปตลอดชีวิต เหมือนเราอะคุณ เราเป็นคนที่กดข่มอารมณ์ จะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ คือจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าเราคิดรู้สึกยังไง มันผลคืออะไรรู้ไหม เราถูกมองข้าม เพราะคุณจะมองว่าเราเป็นคนยังไงก็ได้ ถูกไหม แล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อยที่ต้องมาคอยควบคุมอารมณ์ตัวเอง ลอง ลองดูนะ ลอง ลองคิดตามนะ เราจะพาคุณดิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคุณยอมรับ เราจะเกิดความคิดที่จะนำคุณไปสู่อิสรภาพ ไปสู่ทางที่เจริญขึ้น ไปสู่ทางที่จะแก้ปัญหาได้จริง คุณต้องเชื่อมต่อกับพลังงานบริสุทธิ์ อาจจะเป็นพลังงานของพระรัตนตรัย พลังของการตื่นรู้ พลังแห่งสัจธรรมความจริง เมื่อเรารู้สึกว่าเราพึ่งพาตัวเองได้ แม้จะมีความคิดอะไรเข้ามาทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรประมาณนี้ มันจะไม่ได้เป็นปัญหากับเราเลย ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินสมมตินะ แล้วเราโฟกัสแต่ว่า เฮ้ย เราเงินน้อยอะ แล้วโฟกัสแล้วมันไงอะคุณ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า โฟกัสแต่โอ้ยฉันเงินน้อย ฉันเป็นหนี้นะแบบนี้ เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานที่บอกไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ควรทำต่อไปคืออะไรรู้ไหม คุณต้องฉลาดพอที่จะนำความคิดของคุณเนี่ยไปสู่ความก้าวหน้า เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเจริญรุ่งเรือง มนุษย์เกิดมาเพื่อทำให้ตัวเองเจริญขึ้นกว่าชาติที่แล้ว กว่าเมื่อวานนี้ กว่าปีที่แล้ว การที่เรามีปัญหาการเงินในวันนี้ มันมีเหตุใช่ไหม อาจจะเป็นความไม่รู้ของเรา ทำให้เราสูญเสียเงินไป หรือทำให้เงินเรามันลดลง แล้วถ้าเรารู้ว่าเราไม่รู้ล่ะ นะ เรายอมรับว่าเราไม่รู้มันทำให้เราสูญเสียเงินล่ะ สิ่งที่ควรทำคืออะไร เพิ่มความรู้ไงคุณ เพิ่มความรู้ เพิ่มทักษะ เพิ่ม skill ที่ทำให้เราอะมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น แทนที่เราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราสูญเสียไปแล้วอะ เรามาโฟกัสว่า เฮ้ย เราจะนำอะไรดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราได้เองบ้าง เห็นไหม เหล่านี้คือกระบวนการสร้างสมดุลทั้งภายในและภายนอกไปด้วยกัน นะ ยกตัวอย่างนะคุณ คนสำเร็จมีน้อยถูกไหมในโลกเนี้ย สมมติถ้าเรา คุณลองจินตนาการตามนะ ถ้าเปรียบเป็นกราฟนะ กราฟคนสำเร็จนะ กราฟคนสำเร็จเขาจะพุ่งพุ่งพุ่งใช่ไหม พอเขามีปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย พอเขาชนปัญหาอุปสรรคปึ้ง กราฟเขาเนี่ยจะตกลงมาช่วงหนึ่ง ตกมาแป๊บหนึ่ง แต่ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ย กราฟเขาก็จะพุ่งทะยานต่อไป เพราะเขามีสติรู้ทันมัน แต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ เวลาชีวิตพุ่ง แล้วเจอกับปัญหาปึ้ง เส้นกราฟมันจะตกลงร่วงเลยคุณ ตกมาจุดต่ำสุด ต่ำสุดเลย แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าที่จะพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละเราเป็นในจุดนี้แหละ ที่ผ่านมาเราเป็นตรงนี้เลย นั่นเพราะอะไร เพราะเขาไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเอง ไม่เข้าใจตัวเอง ไม่เข้าใจความจริงของปัญหา ไม่ยอมรับความจริง ก็ได้แต่แบบประคองกราฟในระดับล่างที่ตกลงไปไง คนสำเร็จทุกคนนะคุณ เขาล้วนเจอปัญหาอาจจะเหมือนคุณนี่แหละ แต่เขาเข้าใจได้ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของเขา ปัญหาของโลกก็คือปัญหาของโลก เขาไม่มีปัญหากับอารมณ์ของตัวเอง ทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาได้เร็วไง เขาถึงตกไม่นานเขาก็ฟื้นขึ้น เขาไม่เอามาปน ไม่มาปนกับอารมณ์กับความรู้สึกตัวเอง โลกจะเป็นยังไงก็ปล่อยโลกเป็นไป เศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงก็เรื่องเศรษฐกิจโลก ถามว่ามันกระทบไหม ถ้าเราไม่คิดว่ามันกระทบ เรามุ่งหน้าทำงานของเราไป มันไม่กระทบกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เชื่อเถอะ อย่าไปกังวล อย่าไปดึงดูดมันให้เข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลคือการเชื่อมต่อของตัวเราเอง นะ เขามีหนี้ไหม คนรวยมีหนี้ไหม มี คนที่สำเร็จมีหนี้ มี แต่เขาไม่ได้เป็นตัวหนี้ไง เขารู้วิธีการบริหารความคิดอารมณ์ ถ้าวันนี้นะ อ่า เราต้องการเติบโตอย่างรวดเร็วทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ด้านธุรกิจหรือด้านจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ มันควรจะฝึกไปพร้อมกันคุณ จะไม่สุดโต่งทางใดทางหนึ่ง เหมือนพลังหยินพลังหยาง เราต้องใช้ทั้งสองพลัง ถ้าคุณไม่ยอมรับโดย อ่า อะไรเขาเรียกว่า โดยเอาสิ่งภายนอกเนี่ยมาปกปิดมากด คุณก็ต้องปกปิดทั้งชีวิต ความทรงจำในอดีตมันจะผุดขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องธรรมดา การเข้าใจและยอมรับมันจะทำให้เราสำเร็จได้ง่าย เราจะสามารถเผชิญหน้ากับมันได้นะ อะไรมันจะขึ้นมาก็ให้มันขึ้นมา มันเป็นเรื่องธรรมดาคุณ เราจะบอกคนที่มาปรึกษาเราเสมอว่า ถ้าความคิดแย่ๆ หรือความทรงจำเก่าๆที่มัน มันจะโผล่ขึ้นมาให้มันโผล่ขึ้นมา มันโผล่ขึ้นมาดีแล้ว มันจะได้ไม่หลบ โผล่ปุ๊บเราเห็นมัน มันจะโผล่เป็นร้อยครั้งสำหรับปัญหานี้ ก็ให้กับความคิดนี้มันก็ให้โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวมันก็ต้องหายไป ดีกว่าแบบให้มันหลบๆซ่อนๆอยู่นะ แล้วมันก็กลายเป็นแบบเป็นปมที่มันฝังลึกอยู่ในใจเรา ตัวเราต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองได้คุณ เวลาอารมณ์ความรู้สึกมันเกิดเนี่ย มันไม่ทันหรอกคุณที่คุณจะไปหาไอ้พวกวัตถุภายนอกอะเนาะ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องหันมาเรียนรู้ตัวเอง และเป็นที่พึ่งให้ตัวเองให้ได้ นี่แหละคือวิธีการเป็นอิสระ อยากสำเร็จภายนอก ต้องสำเร็จภายในก่อน อย่ามัวไปตีกับตัวเองมันเสียเวลาคุณ มันเกิดได้ ปัญหาอะไรมันเกิดได้ มันก็ต้องดับได้ ไปดูจุดเกิดมันสิ มันเกิดตรงไหน เราก็ไปดับตรงนั้น ลองนึกดูนะว่า ทุกวันนี้เราเก็บขยะไว้ในใจเรามันจำนวนมากแค่ไหนละ มันสะสมมามากเท่าไหร่ละ มันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย อย่าเก็บปัญหาจากคนอื่นเข้ามาในใจเรามากคุณ เพราะปัญหาเราในใจเรามันก็เยอะอยู่แล้วถูกไหม ถ้าคุณทำตามขั้นตอนต่างๆ คือเริ่มจากการยอมรับ การชี้แจงให้ตัวเอง คุณจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายเลยนะ แค่ซื่อสัตย์ แค่เข้าใจ คุณทำเท่านี้ คุณก็จะมีเวลาทำชีวิตของตัวเองให้เจริญขึ้น คุณไม่ต้องมาเสียเวลาตบตีกับตัวเองไง มาพูดถึงเรื่องการสั่งจิตนะ จริงๆเราก็ลงคลิปสั่งจิตไปเยอะเหมือนกันนะ แต่อันนี้เราก็เกิดความคิดขึ้นมานะว่า ถ้าเรามัวแต่สั่งจิต เราก็ต้องสั่งจิตตัวเองตลอดชีวิต ถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากการสั่งจิตเป็นสอนจิตตัวเองล่ะ ให้รู้ความจริงสักทีนะ เข้าใจนะว่ามันต้องย้ำๆซ้ำๆเพื่อมันให้มันฝังในจิตใต้สำนึกเนาะ เราพูดถึงการสั่งจิตนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ฟังเสียงตัวเองสั่งจิต เราก็ฟังได้ไม่นาน เราก็จะไม่ฟังอีก อือฮึ ก็เลยมานั่งคิดถึงจุดนี้ไง เปลี่ยนจากสั่งจิตมาสอนจิตตัวเองดีไหม ให้รู้ความจริงสักที เราเองคุณยังไม่ชอบให้ใครมาสั่งเลยถูกไหม คุณชอบไหมอะ ให้คนนู้นคนนี้มาจิกจิกจิกมาจี้มาสั่ง แล้ววันนี้คุณกำลังสั่งใคร คุณกำลังสั่งตัวเอง ทำให้ตัวคุณเองก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง เราไม่ชอบคนโกหก แต่วันนี้เรากำลังโกหกตัวเองอยู่หรือเปล่าล่ะ เราพยายามปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงตัวเองอยู่หรือเปล่า แล้วพยายามใส่ความรู้สึกใหม่เข้าไป โดยที่เราไม่รู้ตัวกันหรือเปล่า เราอยู่ภายใต้ความคิด อยู่ภายใต้อารมณ์ของตัวเองเนี่ยมาตลอด แล้วมันถึงเวลาหรือยังล่ะ ที่เราจะกลับมาเข้าใจธรรมชาติของเราเอง ก็ทิ้งท้ายไว้ที่ตรงนี้แหละคุณ นะ มันเป็นการปลดล็อกทุกปัญหาจริงคุณ มันแค่ยอมรับ ทุกข์ ความทุกข์มันเกิดเพราะเราไม่ยอมรับ และสิ่งที่เราไม่ยอมรับ มันมักจะเป็นความจริงเสมอ ค่อยๆคิดตามนะ ถูกไหม นี่แหละคุณความทุกข์ที่เราไม่ยอมรับ เหมือนอย่างที่บอกเราคุยกับคนที่มาให้คำปรึกษากับเรา นะ เขามีเรื่องปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ เขาบอกเมื่อก่อนดีนะ ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเข้ากันไม่ได้ บอกมันไม่แปลก มันไม่แปลกเลยแม้แต่ตัวเราเอง เราหันมาดูตัวเราเอง ตัวเราเองยังเปลี่ยนแปลงเลย เรายังเปลี่ยนแปลงจากชั่วโมงที่แล้วเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ทุกอย่างที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ใครที่เจอคนที่ไม่เปลี่ยนแปลงทำอะไรเสมอต้นเป็นทุกอย่างที่เหมือนเดิมจริงเนี่ย โอ้ เพอร์เฟกต์มาก เราไม่รู้นะไอ้คนที่เขาบอกเป็นอย่างเงี้ย มันมีจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่คำที่แบบ เออ เขาดีในช่วงหนึ่ง สิบปีโหอยู่มานะไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย มันเป็นความจริงอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้มันก็พิสูจน์กันไม่ได้นะ นั่นแหละคุณ เพราะฉะนั้นอยู่กับการยอมรับ ทุกอย่างจะจบที่การยอมรับ เพราะเวลาเราให้คำปรึกษาเราจะบอกเสมอ ร้องไห้ก็ร้อง เราจะบอกไว้หลายคลิปมาก อยากร้องก็ร้อง ทุกข์ก็ทุกข์ ยอมรับสิว่าทุกข์ เธอจะไปอั้นทำไม เธอจะไปปฏิเสธทำไมว่าเธอไม่ทุกข์ เธอจะไปปฏิเสธทำไมว่าเธอไม่คิดถึง คิดถึงก็ให้รู้สิว่าคิดถึง แล้วยังไง ก็คิดถึงไง อย่าไปบอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันไม่คิดถึงเขาเลวเขานู่น ก็มันคิดถึงอะ มันคือความจริงอะ แค่เราไม่ยอมรับมัน พอคุณรู้ว่าคุณคิดถึง มันก็จบ ถูกไหม มันมีเท่านั้นเอง นะ ก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้กับทุกๆคนนะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะเน้นเรื่องความทุกข์ เพราะว่าอย่างเราโพสต์ในเฟซเราก็จะเน้นเรื่องความทุกข์เยอะมากๆ เพราะว่าคนมาปรึกษาเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องความทุกข์ ทุกข์ทางด้านเงินเนี่ยอันดับหนึ่ง ความรักอันดับสอง บอกเลย อยู่ในคีย์นี้ทั้งนั้น การงานนี่ลองลองลองมากๆ อือหือ อยากให้ทุกคนปลดล็อกตัวเองด้วยตัวเองด้วยการเข้าใจตัวเอง คุณอาจจะไม่ต้องไปลงคอร์สสัมมนาหรือนู่นนี่นั่นก็ได้ ถ้าวันนี้คุณเข้าใจตัวเอง ยอมรับสิ่งที่คุณเป็น ยอมรับสิ่งที่คุณทำ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีอิสระทางความคิดเหนือความคิดคนอื่นนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ